สบายดีื่อนี้เกษตรครอบครัวจะมาแนะนําวิธีการกิงพันธุ์มังนาวแต่ตนจึงจ,จดอย่างละเอียดก่อนจะไปหับชมเขาฟังฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ติดตามกดกระดิ่งจะเป็นกาลังใจในการห็หคชิปต่อไปเด้่อยเข้ามาหับชมัาฟังกันได้เลยก่อนอื่นสิ่งที่เราต้องกาเกียมก็คือตรงนีุู้เนาะเพื่อปรรจุน้ํา สองก็คือต้องมีกาศในภาวนะสับบทละเอียดนะคร่งที่ขาดเรได้ก็คือปัญยาเรื่องหกักแมกรูดบีหนึ่งที่ทาน,นี้ก็ใส่บบมีกต่บทเป็นย่างนะตัวน้ยาจุลินทรีย์จุลินทรียนสีสำคสริเพราะว่าตัวแมกรูดมันจะครบอยู่ในนั้นหมดแล้วเนาะขั้นตอนการผสมนำน้ำมาเทใส่คุปประมาณ2ลิตรเติมปัญยาเรื่องหกัก แมกรูดบีหึประมาณสองฝานำน้ำชลินรีทามีเนาะก็ใส่ประมาณห้าบนแกงผสมให้เข้ากันนำใย,ยมะพร้าวซับลงมาแช่ปากไว้ประมาณแปดชโมูกรณีที่เราจะการจริงในตอนเช้าเราจะผสมมันยาไว้แช่กับภาวไว้ในตอนแรงเพื่อตื่นเช้ามาจะได้การจริง พอดีเลยเนาะภายหลังได้ครบแปดชั่วโมงเราก็นำคู่ที่แช่กากเงาเผามาไว้มาเพื่อเรียมบรรจุเข้าหนึ่ถุงเนาะคือดังนูนี้เนาะภายหลังได้ครบแปดชั่วโมงจะมีสิ่งที่จะเทียมที่ใช้ก็คือถุงยางขนาดสี่ขุณเจ็ดมคัตเตอร์เนาะหรือมีสำหรับแทงกิง้ง มีดเขาเข้าสำงานได้นะแลก็จะมีเสื้อฟางที่เราตัดไวป,ประมาณหนึ่งสองแบ่งออกเป็นสามชวนเวลาบรรจุเข้าในถุงเนาะเฮาให้บีบน้ำออกจากถงุงให้เหลือน้ำอยู่ประมาณสามห้าสาซนตให้มีความชุ่มราะว่าถ้ายาฝนเขาก็ต้องบรจจำเป็นต้องให้เหลือน้ำาหล ทานามแรงเอากรให้เหลือไว้ประมาณ30มสิซภายหลังที่มัดสำเร็จแล้วก็จะเป็นลักษณะหุบนีนะถือว่าสำเร็จแล้วจนหลังจากนั้นเขาก็เป็นเลือกกิงพันกิงพันเขาเลือกควรจะเลือกที่มีลักษณะเป็นแนวตั้งนะคือดังสองต้นนี้นะจะบบออนและกับโบเเกจนินไปถ้าเกหลายก็การเจริญเติบโตก็ซาก จะลังการเจริญกับทบถ้าอ่อนกอระโบแข็งแห้งโบเหมาะสมที่จะมาการกินหนยวพันเนาะห,หลังจากนั้นเขาก็ใส่มีดกรีดหัน่นเนาะลุมและเถินแล้วใส่มีดขูดเนื้อเยื่อหลังจากที่แกะกากออกแล้วเนาะขูดเนื้อเยื่อให้ออกให้หมดเพราะว่าจะเป็นการตัดการลำเลียงอาหารจากลุมขึ้นมา เขาจะให้กิ่งพันุของเขาดูดซึมอาหารจากถุงที่เขาเขียมไว้เนะถุงอาหารที่เขาเขียบไว้ใช้มีดกรีดหรือว่าปาดถุงให้กึ่งกลางเสมอกันเนาะลงไปประมาณครึ่งถุงแ่มุต้องห่อดันเชือกฟางที่เขามัดไว้เนะให้ได้ในลักษณะหูคือดังหูพับนี้เนาะ หลังจากนั้นก็นํามาทาบใส่กิ่งพันได้เลยเนาะการทาบให้ทาบอยู่บริเวณกึงกลางเนาะตามความเหมาะสมแล้วนําเสื้อฝางที่เอาแบ่งไว้สามส่วนส่วนหนึ่งมัดถงุงอีกสองส่วนมามัดเป็นสองสองย่าน,นหาน่ะว่างถึงและลุ่มคือดังหุบนี้เนาะและส่วนเสื้อ ตัวที่มัดอยู่หัวทุววยยางให้กอดเกี่ยวเข้ากับลำต้นเพื่อเป็นการยึดววให้ทถงของเขามีการหน่งติ้งเวลาหากกิ่งพันเขาออกมาจะโบหักโบาขาดไดนะ้ต่อจากนี้ไปก็ปาไว้ประมาณ30-40วันหากก็จะออกเดี๋ยวเขาก็สามารถตัดไปซ้ำน้ำยาเล่งหากเติมอีกหนึ่งคืน ก็สามารถลงปป่กลงยินได้เลยเนาะซื้อซองพวกเขาแมนกเกษตรครอบครัวเดีว๋ยวแชวร์พอดีฟร์ม,มิงนฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ดเด้อเพื่อจะเหตุคิปต่อหน้าให้ดีเนาะ